และสอง อเมริกันช็อตแฮร์ สีแท็บบี้จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะเพื่อนๆ และสีแท็บบี้นะเพื่อนๆ สกอตติชโฟลด์มันก็มีนะ บางคนเขาจะสับสนแต่มันจะมีจุดแยก ระหว่างสกอตติช กับอเมริกันช็อตแฮร์ จุดเด่นของอเมริกันช็อตแฮร์เลยคือ หน้าเขาจะกลมๆกว้าง หูจะสั้น มีขนและลายขนได้ถึง แปดสิบ รูปแบบเลยนะฮะ ร่างกายเขาจะอ้วนๆกำยำ แข็งแรงเข้ากับสัตว์ตัวอื่นได้ดีเลยนะฮะ ส่วนสินสอดของแมวอเมริกันช็อตแฮร์จะอยู่ที่ สามพัน คือถูกๆเลยนะครับ ถึง สี่หมื่น บาท สีขาวที่เป็นแท็บบี้นะครับ จะสินสอดแพงกว่าเพื่อน และเป็นที่นิยมของคนที่เลี้ยงอเมริกันช็อตแฮร์แพงและ สวยมากสำหรับคนเลี้ยงแมวเลยนะครับ แล้วก็หายากด้วย